ริญพรมายังญาติโยมผู้มีบุญกุศลทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญวาสนาบารมีอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะวัดศรีรัตนธรรมารามนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ สร้างเอาไว้ให้เป็นที่ศึกษาหาความรู้และก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ ตามสมควรแก่ชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่าน วันนี้จะได้กล่าวถึง ธรรมะเตือนใจ อีกอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่า เป็นขบวนการแก้จน ท่านที่ยากจนให้รีบหาทางแก้ไขไปเสียให้พ้น หรืออย่างน้อย ก็ให้ผ่อนหนักเป็นเบา ส่วนผู้ที่ยังมิได้เผชิญกับความยากจน ก็จะได้หาวิธีป้องกันเสียแต่เนิ่นๆ ด้วยความไม่ประมาทเพราะความจน เป็นโจรที่คอยปล้นความสุขของคนเรา ฉะนั้นขอท่านโปรดศึกษาเรื่องความจนต่อไป เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วความจนคงแยกส่วนใหญ่ๆออกเป็นสอง คือจนทรัพย์ จนความดี สำหรับจนทรัพย์นั้นยังแบ่งประเภทออกเป็นสอง คือจนเพราะไม่มีที่ เรียก ว่ายากจนอย่างหนึ่ง เพราะมีไม่พอเรียกว่าจนใจอย่างหนึ่ง ส่วนจนความดีนั้นได้แก่ ไม่มีความดีสมกับเพศภูมิของตัวที่เป็นอยู่ ความจนเหล่านี้แต่ละอย่างให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นเช่นความยากจนซึ่งบางคน คงรู้ฤทธิเดชมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มแต่การใช้จ่ายกินอยู่นุ่งห่ม แสนจะฝืดเคือง เพราะเงินทองใครๆก็ยกย่องว่าเป็นแก้วสารพัดนึก ถ้าเงินขาดเสียแล้ว เลยนึกอะไรไม่ได้ ถึงได้ก็เพียงแต่นึกแต่ไม่ได้เป็นไปตามที่นึก เหมือนได้สมบัติในยามฝัน เอาจริงจังอะไรไม่ได้สักอย่าง ว่าถึงสติปัญญาความคิดอ่านก็พลอยจะหดสั้นลงไปด้วย ตรงกับที่ว่าไร้ทรัพย์อับปัญญากลายเป็นคนเจ้าทุกข์ ใจคอไม่เบิกบาน หมดสง่าราศีเจรจาพาทีกับใคร หรือเข้าสังคมไหนก็ไม่ใคร่เต็มภาคภูมิ เนื่องจากทางโลกเขาถือว่ามีเงินมีทองเจรจาได้ คือทำให้เสียงดังเข้า ไหนเข้าได้ผู้คนยำเกรงว่าถึงญาติมิตรก็ดูจะ อัตคัดขาดสนไม่เหมือนคนร่ำรวยซึ่งมีญาติทั่วไป มีมิตรทั่วประเทศเหมือนต้นไม้มีผลดก นกกาพากันรุมล้อมมากมาย แต่ พอไร้ผลนกกาก็พากันห่างเหิน สมบัติที่ท่านว่า ยามมากมีญาติมากยามตกยากญาติหมด ใช่แต่เท่านั้นความยากจนยังเป็น มารคอยบันดาลให้คนเสียตั้งแต่ต้น เพราะนิสัยตลบตะแลงสับปรับกับกรอกพูดจาเหลวไหล ให้มีหนี้สินรุงรังกลายเป็นคนทุจริต ฉ้อโกงราชบังหลวง ล่อลวงปล้นสะดมทั้งที่บางคนไม่อยากทำเช่นนั้น แต่ความจนบังคับ ไม่ต้องทำให้ต้องทำบางรายเห็นโลกนี้มีแต่ความทารุณ ไร้เมตตาปราณีเกิดมีแต่ความ อาภัพอับวาสนา เลยจบชีวิตลงอย่างน่าอาณาถก็มีอยู่ไม่น้อย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระฤทธิยังทุกขังโลเก ความจนเป็นทุกข์ในโลก ก็สมแล้วนี่แหละชะตาชีวิตของคนยากจน ที่ใครๆพากันกลัวนักแต่ก็หนีกันไม่ค่อยจะพ้น ทางนี้อาจเป็นด้วยเหตุหลายอย่างในคัมภีร์อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตปรากฏว่า พระพุทธเจ้าตรัสเหตุของความจนไว้สี่อย่างคือ 1. เกิดจากความเกียจคร้าน 2. เกิดจากไม่รู้จักรักษาทรัพย์ 3. เกิดจากมีมิตรชั่ว 4. เกิดจากไม่เข้าใจใช้จ่ายทรัพย์ ในเหตุสี่อย่างนี้ดูเหมือนว่าข้อสุดท้ายจะปฏิบัติกันได้ยาก เพราะโดยมากคนเรามักมีนิสัยสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใคร่ประหยัดพอได้ทรัพย์มาแล้วก็ลืมตัว ลืมความยากจน บางคน ต้นเดือนเหมือนเศรษฐีแต่พอตกปลายเดือนเหมือนยาจก คนที่สุรุ่ยสุร่ายแม้รายได้จะมากจนถึงขนาดที่เรียกว่าปากถุงล้นแต่ตราบใดที่ก้นถุงยังรั่วก็ตั้งตัวได้ยาก เพราะมีแต่รายรับรายจ่ายแต่ไม่มีรายเหลือ ยังมีเหตุอื่นๆอีกที่จะทำให้ยากจน เช่นหนักในทางอบายมุข มัวเมาในการพนัน ชอบเสพสุราเมรัย กินเกินขอบเขตตลอดจน มักมากในกามารมณ์ตรงกับคำที่ว่าสุรานารีภาชีกีฬาบัตนั่นเองนอกจากนี้บางคนก็มีนิสัยสะเพร่า ของอะไรหายก็ไม่ติดตามหาโดยถือเสียว่า หมดหาใหม่ หายช่างมัน เครื่องใช้ชำรุดนิดหน่อยก็ทิ้งไม่รู้จักซ่อมแซม เครื่อง เสีย ครึ่งบ้านเรือนก็ปล่อยให้สกปรกรกรุงรังพูดจาหยาบคายฟังแล้ว ไม่เป็นมงคลแก่หัวรวมความว่า เอาหลักอะไรไม่ได้ถ้าพ่อบ้านแม่เรือนคนไหน มีลักษณะอย่างนี้ทายว่าตั้งตัวได้ยากเต็มที ถึงจะร่ำรวยมาก่อนก็ปกครองทรัพย์ไว้ไม่ได้นานเพราะ สิริโภคานะ มาสโยสีคือมิ่งขวัญ เป็นที่มานอนแห่งโภคะหมายความว่า ทรัพย์สมบัติชอบอยู่กับคนดีๆ ส่วนคนไม่ดีทรัพย์สมบัติไม่ชอบอยู่ด้วย เรื่องนี้ขอท่านพิจารณาดูเถิดว่า ของท่าน ว่าไว้ไม่ผิดฉะนั้นผู้เห็นภัยของความยากจน จึงควรรีบแก้ไขเสีย อย่าปล่อยไปตามยถากรรม ชีวิตนี้ยังมีหวัง เพราะยังไม่สายเกินไป เมื่อรวยได้ก็จนได้และเมื่อจนได้ก็รวยได้เป็นของคู่กัน ไม่ต้องวิตกกังวลท่านว่าทรัพย์นี้มีไกล ใครปัญญาไวหาได้บ่นาน ทั่วแคว้นแดนดินมี สิ้นทุกสถาน ผู้ใดเกลียดค้านบ่ผ่านพบนา และว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำ หมายความว่าทรัพย์มีอยู่ทุกคนทุกแห่ง ขออย่างเดียวให้ลงมือทำอย่างจริงจังสำเร็จแน่ พระพุทธเจ้าจอมปราชญ์ตรัสและ แนะแนวทาง ร่ำรวยไว้ว่า 1. ต้องขยันทำงาน 2. รักษาทรัพย์ไว้ให้ปลอดภัย 3. เลือกคบแต่คนดี 4. เข้าใจใช้จ่ายทรัพย์ มีบางท่านตั้งชื่อธรรมะสี่ข้อนี้ว่าหัวใจเศรษฐี โดยนำอักษรตัวต้นของศัพท์คือ อุอากะสะมาเรียงรวมกัน ท่านว่าใครภาวนาอยู่เสมอแล้วรวยทุกคน แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด คิดว่าเมื่อภาวนาคาถานี้แล้วไม่ต้องทำมาหากินอะไรกัน เพียงนั่งหลับหูหลับตาพร่ำภาวนาอุอากาสะอุอากาสะ เงินทองก็จะไหลมาเทมา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็นับว่าเป็นกรรมของคนนั้น เพราะแทนที่จะเป็นเศรษฐีกลับจะกลายเป็นยาจกไปเลย ความจริงท่านแนะนำให้ภาวนาเช่นนั้น จุดประสงค์ก็เพื่อให้ลงมือปฏิบัติตามหลักธรรมทั้งสี่อย่างนั้นอย่างจริงจัง จนกว่าจะบรรลุผลสมความมุ่งหมาย เมื่อได้ทำความเข้าใจเช่นนี้แล้วก็ขอให้ท่านลองนำหัวใจเศรษฐีนี้ไปภาวนาดู รับรองว่ารวยแน่ๆเพราะพระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้ไม่มีผิด อันหนึ่งทรัพย์นี้แม้จะเป็นเรื่องของโลก ถึงกระนั้นนักธรรมก็ควรสนใจ เพราะตราบใดที่ยังอาศัยโลกนี้อยู่และยังต้องกินต้องใช้ตราบนั้นก็ยังทิ้งทรัพย์ไม่ได้ แม้การทำบุญสุนทานบางอย่างหรือจะเสริมสร้างประเทศชาติศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ก็ต้องอาศัยทรัพย์เป็นเครื่องสนับสนุน แต่ว่าเมื่อปฏิบัติธรรมะขึ้นไปจนถึงขั้นสูงแล้ว ก็ละทิ้งทรัพย์ได้ เหมือนกับนายช่างที่สร้างตึกเสร็จแล้วก็ลงมือ หรือนั่งร้านออกเสียฉะนั้น ในประเภทที่สอง ใจจนอันเกิดจากความไม่พอ คือถึงจะมีทรัพย์เหลือล้นความรู้สึกก็ยังจนอยู่เสมอ จนแบบนี้ทำให้ใจดิ้นรนอยู่เป็นนิจ หาความสุขได้ยาก บางรายจะกินจะอยู่ใช้สอยก็ เบียดกรอมุ่งแต่จะ สะสมท่าเดียวมีทรัพย์ไว้ก็เหมือนก้อนดินไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ผลสุดท้ายลูกหลานก็ได้ดีเหมือนผึ้ง ที่อุตส่าห์สะสมน้ำหวาน ไว้ให้ผู้อื่นเอาไปกินสบาย จนชนิดนี้ต้องแก้ด้วยวิธีทำใจให้พอ คือถ้าพอเมื่อไรก็รวยเมื่อนั้น ตรงกับที่ท่านว่าความไม่พอใจจนเป็นคนเข็ญ พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การ จงคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ การแก้จนแบบนี้ไม่ใช่ท่านจะสอนให้ งอมืองอเท้าไม่ให้ก้าวหน้าเพียงแต่ว่า ให้หาความสุขในทรัพย์สินที่มีอยู่ให้ได้เท่านั้น ส่วนประการต่อมาได้แก่จนความดี หมายถึงความไม่มีดีเท่าที่ควรจะมี อันความดีนั้นมีสองประเภทคือ ดีโดยธรรมชาติได้แก่ดีที่มีมาเองเช่น รูปดีเสียงดีเป็นต้นนี้อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งดีโดยคุณธรรม ซึ่งต้องอาศัยการปฏิบัติบำเพ็ญขึ้น เช่นความกตัญญูความเมตตากรุณาเป็นต้น ที่ว่าจนความดีก็มุ่งถึง จนดีประเภทนี้วิธีแก้ก็ใช้แบบวัวพันหลัก คือลงมือทำดีเสียก็หายจน การที่คนเราต้องทำดีก็เพราะดีเป็นเหตุให้เกิดความสุข ความเจริญ และยังสามารถดูดดึงสิ่งดีงามต่างๆมาให้อีกมากมายเช่นลาภยศสรรเสริญและอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน คนดีใครๆก็ต้องการอยู่ ที่ไหนก็เป็นสิริมงคลที่นั่น อย่าดูอื่นไกลเพียงต้นไม้ดีๆดอกสีสวยๆคนยังหาซื้อกันด้วยราคาแพงๆ เพื่อนำไปประดับอาคารบ้านเรือน ทีนี้ทำอย่างไรจึงจะรู้ได้ว่า อะไรดีหรือไม่ดี ข้อนี้มีหลักสังเกตง่ายๆอยู่สองอย่างคือ สิ่งที่ทำลงไปนั้นถ้าถูกต้อง ตามพระธรรมวินัยอย่างหนึ่ง กับอีกอย่างหนึ่งเป็นประโยชน์แก่ตัวและแก่ผู้อื่นด้วย พึงทราบว่านี่คือความดี ถ้าตรงกันข้ามก็พึงทราบเถิดว่านั่นคือความชั่ว เนื่องจากความดี ที่ควรทำมีอยู่มาก แต่เพื่อให้เหมาะกับเวลาจึงขอสรุปกล่าว เฉพาะความดีในหน้าที่คิดว่าเพียง เท่านี้ก็พอแก่การประพฤติปฏิบัติแล้วคือ ใครมีหน้าที่อย่างไรก็ปฏิบัติให้ดีที่สุด เช่นเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นทหารตำรวจ เป็นนักบวชและเป็นข้าราชการเป็นต้น ก็ปฏิบัติไปตามหน้าที่เท่านี้ก็นับว่า เป็นคนดีได้เปรียบเหมือนการแสดงละคร เมื่อได้รับการตัวอะไรก็แสดงให้ดี สมกับบทบาท คนดูก็ยกย่องชมเชยโลกนี้เหมือนละครโรงใหญ่ ทุกคนที่ท่านจะพึงปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่ความดี จะมีอยู่อย่างไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องบรรยาย เพราะจะกลายเป็นว่าเอาน้ำมาสอนปลาไปเสีย อันความดีต่างๆ เท่าที่อ้างมานี้เป็นเพียงขั้นโลกี ยังวนเวียนอยู่ในโลกมีเกิดแก่เจ็บตายสุขบ้างทุกข์บ้าง หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกระแสของโลกฉะนั้น ถ้าใครต้องการจะให้พ้นวนเวียนมุ่งสู่โลกุตระ อันเป็นแดนเกษม พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่า ซึ่งเมื่อสรุปกล่าวก็ อยู่ตรงที่ ตัดอยากเสียได้อย่างเดียวเท่านั้นก็สิ้นทุกข์เพราะตัณหักขโย สัมพทุกสัพพทุกขังชินาติ เมื่อหมดอยากทุกข์อื่นๆก็พลอยหมดไปด้วย แต่ว่าการละความอยากนับว่ายากอย่างยิ่ง เนื่องจากคนเรามีปกติติดอยู่ในความอยาก ซึ่งมีทั้งอยากได้ในสิ่งที่ตัวรัก อยากเป็นในสิ่งที่ตัวชอบ อยากไม่เป็นในสิ่งที่ตัวชัง ท่านผู้ฟังพิจารณา แล้วจะเห็นว่าทุก ทุกต่างๆที่เกิดขึ้นแก่เรา เป็นประจำทุกวันนี้ล้วนเป็น เหตุเกิดจากความอยากเหล่านี้ทั้งสิ้น ถ้าใครอยากมากก็ทุกข์มาก ใครอยากน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าหมดอยากก็ไม่ทุกข์เลย แต่วิสัยปุถุชนจะให้พ้นอยาก เห็นจะยากสักหน่อย เอาเพียงว่า อย่าให้อยากผิดที่ผิดทาง ผิดเรื่องผิดราวผิดธรรมวินัยผิดกฎหมายบ้านเมืองก็นับว่าใช้ได้ ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้พร้อมทั้งคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงมาปกปักรักษามาเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยนำส่งให้เกิดมีสติปัญญาญาณ มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คิดแล้วหวังสิ่งใด ถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
ธุ